สวัสดีครับวันนี้เรามาแนะนำให้รู้จักครับกับไม้อวบน้ำชนิดหนึ่งครับซึ่งเป็นไม้ที่สวยงามมากครับอยู่ในตระกูลเดียวแคตตัสนะครับหรือดูเผินๆนี่เหมือนกุหลาบหินนะครับแต่นี่เขาเป็นสีชมพูนะครับใบเธอนั้นช่างสวยกระไรนะครับดูนี่ครับสีชมพูอาราม ตาจริงๆครับสวยงามแบบนี้ครับนะอยู่ในกระถางเล็กๆครับตะมุตะมิตามภาษาครับความสวยของเขาครับเดี๋ยวผมให้ดูครับว่าสวยแค่ไหน นี่ครับ การแตกนะครับดูแลก็ง่ายครับให้น้ำอาทิตย์ละครั้งก็พอนะครับเป็นไม้อวบน้ำชนิดหนึ่งครับที่เขานั้นโดนแดดแล้วนี่จะเป็นสีชมพูครับทุกใบจะเป็นสีชมพูแต่นี่ครับเราให้อยู่ในที่ร่มนะครับเขาก็เลยประมาณนี้ครับนะครับแต่ถ้าหากเราไปอยู่กลางแดดเนี่ย นะอาทิตย์ละครั้งนะครับไม่ต้องมากไม่ต้องมายเพื่อที่จะให้เขานั้นได้รับแสง ไอจากแดดนะครับแล้วเขาจะกลายเป็นสีชมพูนะครับนี่ครับสวยไหมครับการขยายพันธุ์นะครับใช้ใบนะครับหรือการแตกกิ่งเนี่ยของเขาจะง่ายครับแล้วเขาจะฟูเต็มกระถางเลยนะครับความงามของไม้ชนิดนี้เนี่ยไม่ยากเลยครับงามได้ง่ายๆนะครับสายแคตตัสเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับ ก็ดูเผินๆครับก็ไม่ต่างอะไรกับกุหลาบหินนะครับแต่เขาเนี่ยสวยกว่ากุหลาบหินนะครับเนื่องจากว่าเป็นสีชมพูแบบนี้ครับยิ่งดูเนี่ยยิ่งงามยิ่งเพลินนะครับไปวางบนโต๊ะทำงานนะครับโต๊ะอาหารหรือห้องรับแขกก็ได้ครับนี่ครับสวยงามเลยครับเขาเนี่ย ทำให้เรานั้นได้เพลินตานะครับคนสายหวานนี่ไม่ควรพลาดนะครับกับไม้ชนิดนี้วันนี้นะครับนายหัวก็เอามาให้ดูแล้วนะครับก็ราคานะครับราคาอยู่แค่หลักสิบครับเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับต่อหนึ่งกระถางนะครับไปเลี้ยงไปขยายพันธุ์เอาได้เลยครับงามๆแบบนี้สวยงามได้จริงๆครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขานั้น ขยายพันธุ์ง่ายนะครับแล้วก็สีนั้นสดใสนะครับยิ่งเจอแดดนะครับ แดดนี่ไม่ต้องมากครับอาทิตย์ละครั้งครับพาไปวางกลางแดดแต่น้ำนะครับยดลดอาทิตย์ละครั้งเหมือนกันต้องดูครับว่าถ้าเราเยอะลดเยอะเกินไปไม้พวกนี้ไม่ชอบน้ำครับนี่เป็นไม้นำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับที่นำเข้ามาแต่พื้นกำเนิดเขาเนี่ยอยู่ฝั่งแอฟริกาใต้นะครับเป็นไม้ที่อวบนะอวบน้ำเนี่ย แหมนายหัวก็พูดซ้ำๆจังเลย <laughs> ไม่รู้อธิบายยังไงครับเพราะเราเนี่ยเห็นความงามนะครับเดี๋ยวให้ดูครับนี่ครับรากเป็นแบบนี้ครับออกรากง่ายครับปักลงไปเนี่ย สามสี่ วันรากก็ออกแล้วครับสวยไหมครับแบบนี้ครับให้ดูชัดๆครับ โดยที่ขยายพันธุ์จากใบนะฮะเด็ดใบไปปักได้เลยแค่นี้เขาก็งอกแล้วนะครับความงามเขานั้นโตไวนะไม่ต้องห่วงแล้วเขาจะฟูนะฟูเต็มกระถางไวมากนะไม่เหมือนกับว่ากุหลาบหินนี่อาจจะช้ากว่านะครับแต่เนี่ยฟูเร็วนะครับ เพราะว่าเขานั้นงามจริงๆครับผมก็เลยต้องมานำเสนอให้ดูนะครับลูกชุบนะการดูแลไม่ยุ่งยากที่จริงนะครับเขาเนี่ยจะ สีชมพูหมดทั้งต้นนะครับถ้าหากว่าเลี้ยงโดนแดดเยอะๆเนี่ยจะเป็นสีชมพูเลยนะครับแต่ถ้าไว้ในร่มบ้างแดดบ้างนะครับเขาจะแบบนี้ครับข้างบนจะเป็นสีชมพูข้างล่างจะเป็นสีเขียวนะครับตรงนี้เราก็ต้องดูแลเขาตามท้องเรื่องครับว่าเราจะวางตรงไหนบางคนก็วางม้าหินอ่อนหน้าบ้านนะครับน่ะโดนแดดทั้งวันเลยนะครับแล้วบางคนก็ไว้บนโต๊ะทำงานครับอาทิตย์หนึ่งเหมือนที่บอกครับว่าเราก็พาเขาไปอาบแดดบ้างนะครับแล้วทำให้เขานั้นได้สวยงามเหมือนที่เราเห็นนี่เลยครับนี่ครับอันนี้ผมก็ต้องออกมาเปลี่ยนกระถางใหม่ให้น้องเขานะครับมาในกระถางเล็กเราก็เปลี่ยนกระถางที่ว่าตะมุตะมิให้นะ แล้วความสวยเขาเนี่ยไม่ต้องห่วงครับเรานั้นดูแลให้เต็มที่สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่สนใจก็สั่งซื้อนายหัวได้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ